สวัสดีครับเพื่อนๆครูบาอาจารย์หมอเซียว มื้อนี้พบกับผมครับ ช่องอีสานวิเคราะห์บอล มื้อนี้ผมจะมาวิเคราะห์บอลเพื่อให้เป็นแนวทางการตัดสินใจของเพื่อนๆนะครับ มื้อนี้ผมหยิบมาทั้งเบิด5คู่นะครับ คู่แรกจะเป็นบอลอังกฤษครับเลสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเรือใบสีฟ้าที่กำลัง แล่นรุนแรงเลยครับช่วงนี้ แมนซิตี้นะครับ คู่ที่2จะเป็นนิวคาสเซิลครับพบกับแอสตันวิลล่า คู่ที่3นี่จะเป็นเสือไต่บาเยิร์นมิวนิคครับ เปิดบ้านสู่กับไมนซ์05ส่วนคู่ที่4จะเป็นปารีสครับเปิดบ้านสู่กับทรัวส์ ส่วนคู่ที่5เป็นบอลสเปนครับ บาเลนเซียครับจิสู่ครับ เจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาเนาะครับ เอามาเริ่มคู่แรกกันเลยครับ เลสเตอร์ซิตี้ครับเปิดบ้านพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ ตอนนี้เลสเตอร์มี11คะแนนครับ แข่งไปแล้ว12นัดชนะ3เสมอ2แพ้7ครับยิงได้21ลูกเสียไป24ลูกครับ อยู่อันดับที่17เนาะครับพี่น้อง ส่วนเรือใบสีฟ้าครับพวกเขาเป็นรองจ่าฝูงครับแข่งไปแล้วทั้งเบิด11นัดครับ มี26คะแนนชนะ8เสมอ2แพ้1ยิงถล่มทลายครับยิงไป36ลูกมากที่สุดในลีกครับตอนนี้เสียไป11ลูก เฮามาเบิ่งฟอร์มส่วนตัวของเลสเตอร์ซิตี้ครับ หลังๆตอนเปิดฤดูกาลมาพวกเขาเล่นได้บ่ค่อยดีครับแต่ฟอร์มห้านัดหลังสุดก็ยังดีอยู่ครับ ชนะ3เสมอ1แพ้1ส่วนเวลาเลสเตอร์เล่นในบ้านครับหาเกมหลังสุดนี่พวกเขาชนะ2เสมอ1แพ้2ถือว่ายังใส่ได้อยู่ครับสำหรับ สถิติการเล่นในบ้าน สถิติของฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ พวกเขาเล่น5นัดนี้พวกเขาชนะ2เสมอ2ครับแพ้1ส่วนเวลาเรือใบสีฟ้าออกมาแลนนอกบ้านนี่ พวกเขาชนะ2ครับ เสมอ2ไปแพ้ลิเวอร์พูลครับเกมหนึ่ง สถิติการพบกันของ2ทีมนี้ครับ5นัดหลังสุดนี่แมนซิตี้ชนะไปได้3เทื่อครับ เลสเตอร์ชนะไปได้2เทื่อ ส่วนความพร้อมของทีมครับ เบนเนอร์โรเจอร์นี่น่าจะส่งผู้รักษาประตูเป็นแดนนี่วอร์ดลงครับ กองหลังที่ใส่เป็นวูดเฟลนะครับยืนคู่กับอามาเต้นะครับ แบ็กซ้ายขวาที่ใส่เป็นเจมส์จัสตินครับ อีกตัวหนึ่งก็คือทิโมธีคาเทคครับผม ส่วนแนวรับจะเป็นเทเลมันครับซูมาเล่ แล้วก็ ดิวเบอรี่ฮอลนะครับ แนวรุกจะมีตัวเก่งอย่างเจมเมดิสันครับ ปีกฝั่งขวาจะเป็นฮาวีบานนะครับปีกความเร็วสูงตัวนี้ กองหน้าจะใช้เป็นดาก้าครับผม ส่วนฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ เป๊ป กัวร์ดิโอลาน่าจะ จัดชุดหลักลงละครับ ผู้รักษาประตูสิเป็นแอนเดอร์สันนะครับ กองหลังนี่ใส่เป็นรูเบน ดิอาร์ครับ ลาปอก คาเซโลครับ แล้วก็อาจันยี่ ส่วนแดนกลางเหมือนเดิมครับ เควินเดอะบอยตัวหลักอยู่แล้ว โรดรี้ครับ แล้วก็เบร์นาโดซิลวา ส่วนแนวรุกครับสิมีฟิลโฟเดนครับยืนคู่กับแจ็คกรีลิช ส่วนตัวอันตรายอย่างเออร์ลิงฮาแลนด์ครับ จะเป็นกองหน้าล่อถล่มประตู เอามาเบิ่ง ทางด้านราคากันครับ มื้อนี้ราคาเปิดมาที่ ทีมเยือนเนาะครับ ต่อ ลูกครึ่งควบ2เฮาเบิ่งห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับ ในราคาลูกครึ่งควบสูงพวกเขาเป็นจังได เลสเตอร์ซิตี้ ชนะราคาไปได้ 3 นัดครับ แพ้ราคาไป 2 นัด ส่วนทางของแมนซิตี้ครับชนะราคาไปได้ 3 นัดเหมือนกันครับ แพ้ไป 2 นัด ทัศนะมื้อนี้ผมมองว่า แมนเชสเตอร์ซิตี้นี่ มาต่อเลสเตอร์ ครึ่งลูกควบ2ผมว่า มันบ่หลายไปสำหรับฟอร์มฮาแลนด์ตอนนี้ครับ รอลูกที่ 3 เลยครับ ผมว่า ผม มั่นใจครับคืนนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้ ชนะบ่ต่ำกว่า 3 ลูกครับ ร่อนนอนถาเอาเงินได้เลยครับ เรามาเริ่มคู่ที่ 2 ของพรีเมียร์ลีกกันเลยครับ เป็นทางของนิวคาสเซิลครับ เปิดบ้านสู่กับแอสตันวิลล่าครับ ที่กำลังเปลี่ยนโค้ชใหม่ โค้ชใหม่ของแอสตันวิลล่าเป็นอูไนเอมิลี่ครับผมโค้ชเก่าของอาร์เซนอลนะครับ นิวคาสเซิลอยู่ลำดับที่ 4 ครับผมมี 21 แต้ม ถือว่าปีนี้นิวคาสเซิลเล่นดีครับ ฟอร์มดีมากเลยตอนนี้ แข่งไปแล้ว 12 ครับชนะ 5 เสมอ 6 แพ้ 1 ครับ ยิงประตูไป 20 ลูกครับ เสียแค่ 10 ลูก แอสตันวิลล่าครับ แอสตันวิลล่าอยู่ลำดับที่ 15 มีอยู่ 12 คะแนน แข่งไปแล้ว 12 นัดครับชนะ 3 เสมอ 3 แพ้ 6 ยิงได้ 11 ลูกครับ เสียไป 16 ลูก ส่วนฟอร์มการเล่นของเจ้าบ้านนิวคาสเซิลครับ นิวคาสเซิลนี่เล่นดีครับตั้งแต่เปิดฤดูกาลเลย ห้านัดหลังสุดนี่ชนะไป 4 เสมอ 1 ครับ ฟอร์มการเล่นในบ้านห้านัดหลังสุดชนะ 2 เสมอ 3 ครับ เสมอทีมใหญ่อย่างแมนซิตี้ 3 ประตู ส่วนแอสตันวิลล่าครับ แอสตันวิลล่าห้านัดหลังสุดของพวกเขา ชนะได้แค่นัดเดียวครับ เป็นนัดที่แล้วที่ถล่มเบรนท์ฟอร์ดไปถึง 4-0 แพ้ 2 นัดครับ แล้วก็เสมอ 2 นัด ฟอร์มการเล่นนอกบ้านบ่ค่อยดีครับฤดูกาลห้านัดหลังสุด ชนะได้แค่นัดเดียวครับ แพ้ไป 2 ครับ เสมอ 2 สถิติที่เคยพบกันมาครับแอสตันวิลล่าชนะไป 2 ครั้งครับ นิวคาสเซิลชนะไป 1 ครั้ง แล้วก็เสมอกันอีก 2 ครั้งครับผม เฮามาเบิ่งความพร้อมของลูกทีมของเอ็ดดี้ฮาวนะครับนิวคาสเซิล ตัวหลักน่าจะอยู่กันครบครับบ่มีไผเจ็บปานใดนอกจากแม็กซิมแมงนะครับแนวรุกตัวจี๊ดของเขา ผู้รักษาประตูจะเป็นนิกโปครับ กองหลังจะใส่ฟาเบียแช่ครับ โบนแมน แบ็กซ้ายขวาจะเป็น ทิปเปียครับ แล้วก็อีกข้างนึงจะเป็นแดนเบิร์นกลางรับจะเป็น เนอร์มองนะครับ กับบูโน่กิมิไล ส่วนแนวรุกจิมี่โจวิลล็อกครับอเมรอน แล้วก็โจลิงตัน ส่วนกองหน้าจะใช้เป็นคาร์ลวิลสันครับกองหน้าตัวเก่งของพวกเขา เกมสวนกลับของนิวคาสเซิลนี่เฮ็ดให้ทีมใหญ่หลายทีมนี่ ต้องเสียแต้มมาแล้วนะครับ ส่วนลูกทีมของอูไนเอเมรี่ครับ แอสตันวิลล่า ที่ฟอร์มย่ำแย่มาตั้งแต่เปิดฤดูกาลจนต้องเปลี่ยนโค้ชครับ ลูกทีมของอูไนครับผู้รักษาประตูจะเป็น มาร์ติเนสครับกองหลังจะเป็นคอนซายืนคู่ครับทารอนมิงครับ ส่วนแบ็กซ้ายขวาจะเป็นอาจารย์ยั่งครับผมยืนคู่ครับ แมตติแคทนะครับ กองกลางจะเป็นแดนนองเกอร์ครับดักลาดหลุย แนวรุกจะมี ลีโอเบลลี่ครับผม บูเอนเดียครับ ออลี่วัตกินครับตัวนี้กับตัวจีคือกันครับเป็นความหวัง ส่วนหน้าเป้าจะใส่แดนนี่อิงครับกองหน้าตัวเก่าของพวกเขา มื้อนี้ราคาเปิดมา ให้ห้างของเจ้าบ้านเนาะครับเป็นต่อ หานัดหลังสุดที่นิวคาสเซิลต่อครึ่งลูกนี้พวกเขาชนะราคาไป 3 เกมครับ เสียไป 2 เกม ส่วนในแอสตันวิลล่าครับ หานัดหลังสุดพวกเขาเป็นรองราคาครึ่งลูกพวกเขาแพ้ถึง 3 เกมครับชนะราคาไปแค่ 2 เกม ส่วนสูงต่ำครับ เปิดราคามาที่ 2 ลูกครึ่งเนาะครับ นิวคาสเซิล ยิ่งจบสกอร์สูงไป 2 เกมครับ ต่ำอยู่ 3 เกม ของทางแอสตันวิลล่าครับยิ่งจบสกอร์สูงไปถึง 3 เกมครับ ต่ำอยู่ 2 เกม เกมนี้ผมมองว่า ฟอร์มของนิวคาสเซิลครับ ยังดีกว่า ของทางแอสตันวิลล่าเยอะครับ มื้อนี้ เด็ดๆเลยครับนิวคาสเซิลนี่ บ่พลาดแน่นอนครับสำหรับการเล่นในบ้านและก็ฟอร์มแบบนี้ คันซั้นบ่ได้ขึ้นมาอยู่ที่ 4ดอกครับ มั่นใจครับนิวคาสเซิลมื้อนี้ จั่งใดก็ต้องเอาครับ นอนท่านับเงินเลยครับนิวคาสเซิล เอามาต่อกันที่คู่ที่3นะครับพี่น้องทางเสือไต้บาเยิร์นมิวนิคครับ อยู่อันดับที่2เป็นรองจ่าฝูงครับผมมี22แต้ม จากการแข่ง11นัด ชนะ6เสมอ4แพ้1ยิงถล่มทลายครับ32ลูกเสีย8ลูกครับผม ส่วนทางผู้มาเยือนครับไม้05อยู่อันดับที่6ครับมี18แต้มแข่งไปแล้ว11นัด ชนะ5เสมอ3แพ้3ครับยิงได้16ลูกเสียไป13ลูกครับพี่น้อง ทางสถิติของบาเยิร์นมิวนิคครับ หานัดล่าสุดนี่ ชนะเบิดเลยครับคู่บา โหดก็โหดโพดชนะเบิด ส่วนเวลาเล่นในบ้านครับ หานัดหลังสุด ชนะไป4ครับ เสมอ1ครับคู่บา ส่วนไม้05ครับ หานัดหลังสุดนี่ชนะไป3เสมอ1แพ้1ครับ สถิติเวลาเล่นนอกบ้านของไม้ก็ถือว่ายังดีอยู่ครับชนะ3แพ้ไป2เกมครับ ทั้ง2ทีมครับ หานัดหลังสุดที่พบกันมา เปลี่ยนกันชนะเปลี่ยนกันแพ้ครับ ไม้ชนะไป2นัดครับสุดนอกนั้นเป็นบาเยิร์นมิวนิกที่ชนะไป3นัด เรามาเบิ่งความพร้อมของลูกทีม ของนาเกียวมันกันครับ ผู้รักษาประตูสิเป็น อูไล่เนาะครับผม ส่วนกองหลังสิเป็น อูมาเมกาโนนะครับ ยืนคู่กับ เดอะลีกนะครับ แบ็กสองข้างสิเป็นอัลฟองโลดาวิดครับยืนคู่กับเปาว่า ส่วนเกมรับสิเป็นโจชัวคิมมิดครับ ยืนกับคอเลสกา แนวลูกสุดจีดครับ สังแซดนาบี คิงดิสโกมัน มุเซลาครับ ชุปโปโมเต็งสิยืนเป็นกองหน้าตัวเป้าครับผม ส่วนทางของภูมิเยียนครับไม้05คนที่เฝ้าเสาให้สิเป็น โรบินเซนเนอร์ครับ กองหลังสิเป็นอเล็กซานเดอร์แฮก อองโตนี่กาซี่ และกับฟอร์นันเดสครับผม ส่วนแดนกลางสิมีอารอนมาตินครับ โดมินิกคอน สตั๊ก อีกคนหนึ่งก็คือวินเมอร์ครับ ส่วนแนวลูกจะใส่เป็นอีวานเซนครับ บูค่าหนาตัวเป้าจะใส่1ตัวครับจะเป็น โอนิซิโอ มาเบิ่งทั้งราคาครับมื้อนี้ราคาเปิดมา ลูกครึ่งควบ2ครับที่บาเยิร์นต่อ หานัดหลังสุดที่บาเยิร์นต่อลูกครึ่งควบ2นี่พวกเขากินราคาไป ถึง4นัดครับยิ่งเกิน3ประตูไปเลย ส่วนทางของทีมเยือนครับไม้05กินราคาไป4นัดคือกันครับ แพ้แค่นัดเดียว แพ้บาเยิร์นนั่นแหละครับ ส่วนสูงต่ำครับ เปิดมาที่3ลูกครึ่งครับ บาเยิร์นมิวนิกยิ่งสูงไปถึง3เกมครับ แล้วก็ยิ่งต่ำไป2เกม ส่วนทางของทีมเยือนครับ ยิ่งสูงไปเหมือนกันครับ ยิ่งสูงไปถึง3เกม แล้วก็อีก2เกมเป็นต่ำ มื้อนี้ ฟอร์มของเสือใต้ กำลังร้อนแรงครับ มื้อนี้ผมมองว่า ไม้05อาจจะเป็นไม้50ก็ได้ครับ บาเยิร์นอาจจะถล่ม ไม้ไปถึง5-0กันเลยครับโดยฟอร์มตอนนี้ นัดที่แล้วก็เพิ่งไป ถล่มบาร์ซ่ามาครับ3-0มื้อนี้ผมให้ต่อไปเลยครับ ต่อไปทางบาเยิร์นเลยครับหัวหน้า จังใดก็ได้เงินครับบ่มีเสียกำไรเห็นๆครับ เอามาต่อกันที่คู่ที่4แล้วครับ เป็นบอลของลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับพี่น้อง มื้อนี้ปารีสแซงต์แชร์กแมงครับ ลงแข่งครับ ทรัวส์นะครับ ปารีสเป็นจ่าฝูงครับมื้อนี้มี32คะแนน เตะไปแล้ว12นัดครับชนะ10เสมอ2ยังบ่แพ้ไผครับ ส่วนทีมเยือนครับ แข่งไปแล้ว12นัดคือกันครับ มี13คะแนน ชนะ3เสมอ4แพ้5ครับ ประตูได้เสียนี่ปารีสแซงต์แชร์กแมงยิงไปถึง32ลูกครับ ถือว่ายิงเยอะครับนัดฤดูกาลนี้ เสีย5ลูกครับผม ส่วนของทางทีมเยือนนี่ ยิงไป21ลูกครับ เสียไป24ลูก ฟอร์มห้านัดหลังสุดครับของเจ้าบ้านปารีส เจ้าบ้านปารีสชนะคู่แข่งได้3นัดครับ เสมอไป2นัดเนาะ ส่วนฟอร์มการเล่นในบ้านนี้บ่ต้องพูดถึงครับ ชนะไปถึง4ครับ เสมอ1เอามาเบิ่งทางทีมเยือนครับ สถิติห้านัดหลังทีมเยือนนี่ บ่ดีปานใด เบิ่งบ่ได้ปานใดครับ เสมอไปถึง3ครับชนะ1แพ้1ส่วนฟอร์มนอกบ้านครับห้านัดหลังสุด แพ้ไป3ครับชนะไปแค่2สถิติที่เคยเจอกันครับ ปารีสชนะ4ครั้งครับ เสมอกันแค่ครั้งเดียว เอามาเบิ่งความพร้อมของนักเตะทั้ง2ทีมนะครับ ทางปารีสที่ส่งผู้รักษาประตูเป็นดอนนารุมมาเนาะครับ มาคินยอดครับไปเล่นหลังคู่กับลามอส ส่วนแบ็กซ้ายขวาจะเป็น เมเดสกับฮาชิมิดนะครับแดนกลางจะเป็นเวลติครับ ฟาเบียนลุย วิตินยา ส่วน3ประสานด้านหน้าครับ MMN ครับผม เนม่าเมสซี่ และกับประธานเอ็มบัปเป้ครับผม ส่วนฝั่งผู้มาเยือนครับผม ผู้รักษาประตูจะเป็น เมซิอุตลิสครับผม ส่วนหลังห้าคนนี่จะเป็นอับดุลกอนเต้ ซัดมิเย่ แล้วก็ พามือบาวครับ แจ็คสัน แล้วก็ดาดี้ครับผม ส่วนแดนกลางจะเป็นโอดูเบิร์ตครับ ซาวาเลน คูอาเม่ มากอต โลเปสครับผม กองหน้าจะใส่เป็น มาม่าบันเด้นะครับผม เอามาเบิ่งกันทีราคาต่อรองครับผม เมื่อนี้ปารีสเจ้าบ้าน ต่อในราคา 2 ลูก ควบ 2 ลูกครึ่งครับผม หานัดหลังสุดของปารีสที่ต่อ 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่งกินราคาไป 3 นัดครับ เสียไป 2 นัดเนาะ ส่วนทางทีมเยือนครับ ที่เล่นราคานี้ ทีมเยือนชนะราคาแค่ 2 นัดครับแพ้ราคาไป 2 นัดคือกัน สกอร์สูงต่ำเปิดมาที่ 3.5 ครับผม 3 ลูกครึ่งนั่นเอง ทางปารีส หานัดหลังสุดนี่ ยิ่งสูงแค่นัดเดียวเองครับ ที่เหลือเป็นต่ำครับ4 นัด ส่วนของทางทีมเยือนครับ มีแค่ครั้งเดียวครับที่ยิงสกอร์สูงได้จบที่สกอร์สูง2-2 กับปารีสนี่แหละครับ เมื่อนี้ราคาเปิดมา2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่งนี่ ผมมองว่าสำหรับฟอร์มการเล่นของทางเมสซี่เนย์ม่าร์เอ็มบัปเป้นี่ตัวรักอยู่ครบเบิดเลยครับ ทั่วนี่บ่น่าสิต้านทานอยู่หรอกครับซ้ำไม้เขาย่ำมือซื้อแหละครับนี่ ต่อไปปารีสครับพี่น้อง ยังได้กับปารีสครับมื้อแลง ผมมั่นใจปารีสครับมื้อแลง เอามาต่อกันคู่ที่หาเลยครับอ้ายไส้ คู่นี้ที่ผมหยิบมาฝากนี่เป็นบอลลาลิกาสเปนเนาะครับ เป็นทางของค้างคาวบาเลนเซียครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาตอนนี้บาเลนเซียอยู่อันดับที่9ครับแข่งไปแล้ว11 นัดมี15 คะแนน แบ่งเป็นชนะ4ครับเสมอ3แพ้4ประตูได้เสียนี่ยิงประตูไปได้18 ลูกครับเสียไป13 ลูก ส่วนเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาครับตอนนี้อยู่อันดับที่2ครับก็เป็นรองจ่าฝูง แข่งไปแล้วครับ11 นัดครับมีอยู่28 แต้ม แบ่งเป็นชนะ9ครับ เสมอ1แล้วก็แพ้1ลูกได้เสียนี่บาร์เซโลนายิงไปได้ถึง28 ลูกครับเสียแค่4 ลูก ส่วนสถิติส่วนตัวของทางบาเลนเซียครับ5 นัดหลังสุดนี่เล่นได้บ่ค่อยดีครับ ชนะได้แค่นัดเดียวครับแบ่งเป็นเสมอ3แล้วก็แพ้1ส่วนฟอร์มการเล่นในบ้านครับการเล่นได้ยังบ่ดีเท่าใดครับ ชนะได้แค่2แพ้2ครับแล้วก็เสมอ1เอามาเบิ่งฝั่งของทางบาร์เซโลนาครับ บาร์เซโลนาหานัดหลังสุดกะฟอร์มยังเล่นได้ยังบ่ดีครับเพราะว่าเจอแต่ ศึกใหญ่ๆมาทั้งนั้นครับ ชนะได้แค่2ครับ แพ้2แล้วก็เสมอ1ส่วนสถิติการเล่นนอกบ้านครับผม บาร์ซ่าฤดูกาลนี้ทำได้บ่ดีเลยครับ แพ้ไปถึง 3 ครับ แล้วก็ชนะได้แค่ 2 ล่าสุดก็ตกรอบยูฟ่าไปเรียบร้อยเนาะครับ อันนี้เป็นสถิติครับ ทั้งสองทีมที่เคยพบกันมาครับ หานัดหลังสุด บาร์เซโลนาเอาชนะไปได้ 3 ครั้งครับ เสมอกันครั้งหนึง แล้วก็บาเลนเซียชนะในครั้งหนึ่งครับ ส่วนความพร้อมของลูกทีมกาตุโซครับ ทางบาเลนเซียนี่ ผู้รักษาประตูจะเป็นมาม่าดาวิลลี่ครับ กองหลังจะเป็นปอลิต้าครับ ยืนคู่กับออสคาก้า ส่วนแบ็กซ้ายขวาครับจะเป็นเทนี่กอริอาครับ อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นกายาเนาะครับ ส่วนแนว มิดฟิลด์แดนกลางครับ อังเด อัลเบดาครับ ยืนกับ กิยามอน อีกคนหนึ่งก็คือฟาวแคลครับผม แนวรุก3ตัวครับ กาติยิโมครับ ลีโน แล้วก็กองหน้าสุดเก่าอย่างเอดิสันเข้าวันนี้ครับผม เอามาเบิงฝั่งของบาร์เซโลนาเนาะครับ บาร์เซโลนานี่ผู้รักษาประตูสิเป็นแทสเตเกนครับ อิลิกาเซียครับ ยืนคู่กับ คอนเดครับ แบ็กซ้ายขวาสิเป็นเบเยอรี่ครับ ยืนกับบอนเด ส่วนแดนกลางสิเป็นเซโกบุตเกตครับ ปีลิสแล้วก็กาวีครับผม ส่วนแนวรุกสุดจี๊ดครับ อันตูฟาติกับเดมเบเล่ ส่วนเลวานดอฟสกี้นี่จะเป็นหน้าเป้าครับรอถล่มประตูอยู่ ส่วนหลังๆมากอะ ฟอร์มกำลังดีนะครับเลวานนี่ เอามาเบิ่งกันเรื่องราคาครับมื้อนี้ราคาเปิดมาที่ให้บาร์เซโลนาครับต่อ1ลูก หานัดหลังสุดครับบาเลนเซียโดนราคานี่บาเลนเซียชนะราคาได้แค่ครั้งเดียวครับ ยกครั้งนึง2ครั้งครับ แล้วก็แพ้ไป2ครั้ง ส่วนทางบาร์เซโลนาครับ หานัดหลังสุดนี่ บ่ค่อยมักราคาต่อลูกหนึ่งปานใดครับ กินบ่ได้เลยครับ แบ่งเป็นแพ้3เสมอยกไป2นัดครับ มาเบิ่งด้านสกอร์สูงต่ำครับ มื้อนี้บาเลนเซียครับ บาเลนเซีย ที่สกอร์สูงต่ำที่3ลูกนะครับ เปิดมา บาเลนเซียชนะ จบสกอร์สูงไปที่2เกมครับ อีก3เกมเป็นต่ำนะครับ ส่วนทางด้านของบาร์เซโลนาครับ บาร์เซโลนานี่ จบสกอร์สูงหานัดหลังสุดนี่2นัดครับ ยกนัดหนึ่งแล้วก็ ต่ำอีก2นัดครับ มื้อนี้ทัศนะของผมครับ ผมมองว่าบาร์เซโลนากำลัง น้ำตาไหลมาในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ ที่อินเตอร์เคลียร์ตกรอบไป เฮ็ดให้นั่นนี่ น่าจะ ต้องการเรียกความมั่นใจกลับมาครับ บาร์เซโลนาน่าจะบุกมาชนะได้ สบายครับ จากฟอร์มของเจ้าบ้านที่ยังบ่ดี 2 ลูกมีอยู่แล้วครับ บาร์ซ่านี่ ผมให้มั่นใจครับ ให้ต่อบาร์ซ่าเนาะครับคู่นี้ เอาละครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะสรุปทั้งหาคู่ที่ วิเคราะห์มาทางเบิร์ดให้ฟังเนาะครับ คู่แรกเนาะครับ เลสเตอร์ซิตี้ครับ เปิดบ้านพอครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ผมให้ต่อราคาไปทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ ผมมั่นใจครับว่าแมนซิตี้สิ ชนะได้สบายครับ มี3มีแน่นอนครับ ต่อแมนซิตี้ทุกราคาครับคู่บา ฮาแลนด์มันล่อยิ่งประตูอยู่แล้วครับ ส่วนคู่ที่2ครับเป็นนิวคาสเซิลครับ เจอกับแอสตันวิลล่า นั่นนี่ผมยังมั่นใจในฟอร์มการเล่นของเจ้าบ้านอยู่ครับ ต่อสาลิกาดงครับ มีกำไรแน่นอนครับคู่นี้พี่น้อง ส่วนคู่ที่3ครับบาเยิร์นมิวนิคครับกับไม้05คู่นี้ผมมักบาเยิร์นหลายครับพี่น้อง มักหลายดีต่อบาเยิร์นทุกราคากันครับ เบิ่งจากฟอร์มการเล่นแล้ว ไม่น่าสิรอดไปยากครับ2เม็ดมีอยู่แล้วครับพี่น้องเกมนี้ ต้องหารุ่นเม็ดที่3นะครับกินเต็ม คู่ที่4ครับผมจะเป็นปารีสนะครับ ปารีสนี่ ผมยังมั่นใจในฟอร์มการเล่นของ3ประสานครับ MMN นะครับประธานเป้นี่กับเมสซี่แล้วก็เนม่านะครับ ช่วงนี้ยังทำงานเข้าขากันได้ดีครับ ผมให้อยู่ต่อปารีสครับ นอนรอเม็ด2เม็ด3เม็ด4เลยครับคู่นี้ อีหลีครับ ผมมั่นใจครับปารีสนี่ ต่อปารีสทุกราคาเหมือนกันครับ ส่วนคู่สุดท้ายครับเป็นคู่ของบาเลนเซียกับบาร์เซโลนานะครับ คู่นี้ผมยังมอง ฟอร์มทั้งสองทีมครับว่าบาร์ซ่ายังดูดีกว่าครับสำหรับต่อหนึ่งลูก บาเลนเซียฟอร์มช่วงหลังก็ถือว่ายังบ่ดีพอครับที่สิต้านทานเลวานดอฟสกี้ได้ เม็ดแรกกันมีแน่นอนครับหนึ่งลูกนะ เราต้องรอลูกสองครับพี่น้อง ลูกสองกลับมาแน่นอนครับผม สำหรับเลวันเนี่ยผมมั่นใจครับช่วงนี้กำลังฟอร์มกำลังขึ้น ผมให้ต่อไปบาร์ซ่าทุกราคากันครับ
สุดท้ายนี้ละครับ ผมฝากให้พี่ๆน้องๆนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งไว้ครับ เพื่อรับการแจ้งเตือน ในคลิปต่อๆไปของเฮา หากมื้อนี้ผมเว้าผิดพลาดในข้อใดครับเชิญติเตือนใต้คอมเมนต์ได้เลยครับผมสำหรับมื้อนี้ครับ ผมขอขอบคุณสวัสดีครับ